ใช้คำว่า Limited เลยนะคะคันนี้นะคะ ตัวในโฆษณาของเขาเลยนะคะ จะเป็นสีส้ม สีส้มมุกสวยๆแบบนี้ สีของเขานะคะ โดนแดดจะกลายเป็นสีส้ม ออกประกายมุกมุกเลยนะคะนั้นบอกเลยว่าคันนี้เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 12,200 กว่าโลเท่านั้น แทนกราบสวัสดีค่ะ ลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หน้าเดิมๆแบบนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ เซลแนนซี่จักรจี้หัวใจค่ะ ที่บอยรถบ้านค่ะ วันนี้นะคะแนนมีโอ้โห หนุ่มสุดหล่อของเราเข้าใหม่ หนุ่มสุดหล่อของเราเข้าใหม่เลยค่ะ คุณลูกค้า วันนี้ขออนุญาตมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนะคะ เป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton All New Mega Cab 2.4 GLS นะคะ Plus Limited ค่ะ โอ้โห ใช้คำว่า Limited เลยนะคะคันนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวในโฆษณาเลยค่ะคุณลูกค้า ตัวในโฆษณาของเขาเลยนะคะ จะเป็นสีส้ม สีส้มมุกสวยๆ แบบนี้ ออปชั่นของเขามีอะไรบ้าง ด้านนี้เลยค่ะ โอ้โห ลูกค้าขา ไฟหน้า LED นะคะ ส้มตัดดำ ส้มตัดดำนะคะ ไฟเฟย โอ้โห บอกได้เลยว่าสวยมาก กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่งโลโก้มิตซูนะคะ ตัวนี้เป็น new เลยนะคะ เป็น new Mitsubishi เลยนะคะ new Mitsubishi ตัวใหม่เลย ด้านข้างของเขาค่ะ ล้อ ใส่คิ้วล้อมาแล้ว ใส่คิ้วล้อมาแล้วเลยนะคะ เพิ่มความหล่อมาให้กับเจ้ามิตซูตัวนี้แล้วนะคะ ตัดกันมาก เป็นอะไรที่ smooth แล้วก็ลงตัวมากๆ ด้านหน้า เมื่อกี้แอดมิน pan ให้ดูอ่ะโดยรอบ เดี๋ยวแนนพาไปดูด้านหลังแล้วก็ภายในนะคะ นี่เลย สีดำตัดส้มคิ้วล้อนะคะ กุญแจของเขานะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัว smart key นะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ กดปิดปุ๊บพับเองอัตโนมัติทุกอย่าง อำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้านะคะ สามารถนะคะ สมมติว่าเราไม่พกกุญแจตัวนี้ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าอัจฉริยะสุดๆ กดปุ่มนี้ค่ะ ติดเลยอ่ะ ชมภายใน โอ้โห ชมภายใน บอกเลยว่าคันนี้มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆ ลูกค้า อ่ะ ด้านในของเขานะคะ ขออนุญาตขึ้นนะคะ ขออนุญาตขึ้นเนาะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเลย แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทค่ะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอนะคะ โอ้นี่ค่ะแอดมินจ๋าขึ้นเลย นั้นบอกเลยว่าคันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 12,200 กว่าโลเท่านั้นการันตีจากบอยรถบ้านนะคะว่าไมล์แท้ 1,000,000% นะคะมี book service warranty นะคะเดี๋ยวเอามาโชว์ให้กับคุณลูกค้าดูได้เลยนะคะหน้าจอของเขาค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะแอร์ก็ปรับอุณหภูมิตรงนี้เลยเนาะ ปรับอุณหภูมิตรงนี้เลยแล้วก็หน้าจอนะคะเชื่อมต่อ USB นะคะบลูทูธ เรดิโออะไรทุกอย่างเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะคะ สามารถรับสายวางสายมือถือได้ในรถเลยคันนี้ปรับเปลี่ยนเสียงนะคะก็ตรงนี้ได้เลยตรงพวงมาลัยของเขาได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่า สวยมากมิตซูคันนี้นะคะเพราะว่าเทคโนโลยีของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าภายในนะคะหรือว่าสมรรถนะนะคะบอกได้เลยว่ามิตซูเนี่ยเป็นรถหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆน่าใช้มากๆค่ะคุณลูกค้า ปิดนะคะ เปิดแคปได้นะคะนี่เลยเปิดแคปได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างกว้างมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
สวยไหมสวยเนาะแนนบอกเลยว่าสวยมากสวยมากสีของเขานะคะโดนแดดจะกลายเป็นสีส้มออกประกายมุกๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะคะล้อยางของเขาค่ะคุณลูกค้าล้อยางของเขานะคะตัวนี้นะจะเป็นยางนะคะขอบ18ค่ะ นะคะยางขอบ18นะคะเป็นแม็กจากศูนย์เลยนะคะแต่งด้วยรมดำนะคะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลยด้านหลังนะคะก็ยังมีคิ้วล้อที่ว่าแต่งมาให้รับกับสรีระของรถแล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูบึกบึนแล้วก็ดุดันนะคะเพิ่มความสวยความหล่อให้กับเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้ค่ะ ด้านหลังของเขานะคะลูกค้ามีกันชนท้ายมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีกล้องถอยหลังเรียบร้อยนะคะ มีให้เรียบร้อยเลยสำหรับเครื่องยนต์นะคะของเจ้า Mitsubishi คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าขออนุญาตเปิดกระโปรงดีกว่านะคะให้คุณลูกค้าได้ดูเครื่องยนต์นะคะของเราว่ารถเนี่ยไมล์แค่ 12,000 ไมล์แค่ 12,000เนี่ยไมล์จริงหรือเปล่าไมล์แท้หรือเปล่าเครื่องจะเป็นยังไงเครื่องจะสวยไหมรถจะสวยไหมนะคะเดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์ดีกว่า เดี๋ยวแนนซี่เปิดให้ดูนะคะ บอกเลยว่าคันนี้อยากโชว์ของมาก เพราะว่ารถสวยมากแล้วก็ยังไม่มีที่ไหนนะคะ ที่ว่าจะมีรถตัวนี้เข้ามาจอดหน้าเต็นท์นะคะ จะมีบอยรถบ้านนะคะ ที่ว่าตอนนี้มีพร้อมจบอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ 181 แรงม้าค่ะลูกค้า เป็นเครื่องยนต์นะคะไมเวกนะคะไมเวกดีเซลเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่อง VG Turbo ค่ะลูกค้า รับประกันนะคะจากบอยรถบ้าน การันตีให้จากบอยรถบ้านนะคะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียว รถบ้านมือเดียว มีสมุดรับประกันจากศูนย์หรือ book service นะคะ เข้าศูนย์ทุกระยะ การันตีว่าไมล์แท้1,000,000% 12,200 โล ไม่มีตำหนิชนพลิกคว่ำน้ำท่วม 100% นะคะเอาละค่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ที่วันนี้แนนซี่นะคะนำมารีวิวให้กับคุณลูกค้าบอยรถบ้านได้รับชมนะคะ เป็นเจ้า All New Mitsubishi Triton นะคะ 2.4 Mega Cab ค่ะ GLS Limited นะคะ ปี 2018 ค่ะคุณลูกค้านะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าราคาออกห้างเกือบ 800,000 บาทนะคะ ราคาออกห้างเกือบ 800,000 บาท แต่ที่บอยรถบ้านให้คุณลูกค้าพิเศษสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเพียง 549,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งแค่ 12,000 โลนะคะ ราคาที่คุณคู่ควรแน่นอนนะคะกับราคานี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รับชมผ่านรีวิวนี้นะคะ ช่อง YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ หรือรับชมผ่านหน้าเพจ Facebook นะคะ สนใจเจ้ามิตซูคันนี้สามารถสอบถามเข้ามาที่บอยรถบ้านได้เลยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าใครสนใจเจ้ามิตซูคันนี้นะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับนะคะ ได้เลยที่บอยรถบ้านนะคะ ติดต่อเซลแนนซี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สอบถามรายละเอียดการออกรถ เงื่อนไขการออกรถนะคะ ต้องใช้อะไรบ้าง เครดิตแบบนี้ใช้อะไรบ้างนะคะ ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ปรึกษากับลูกค้าทุกๆคนก่อนตัดสินใจซื้อแน่นอนค่ะ ฝากบอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ ของแนนนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าทุกท่านด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ